Input เท่ากับ Output แต่ไม่ได้แปลว่า ไฟเข้าแล้วก็ออกนะครับ ไอ้ที่ Input ที่ผมกล่าวมาเนี่ยก็คือความรู้ที่ Input เข้าไปในหัวสมองเรา Input ความรู้ได้มาจากไหน ก็ได้มาจากรอบตัวเราเนี่ยแหละ จากการทำงานจากเราของเราอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เรารับเข้าไปเขาเรียกว่า Input เข้าไปทำไมเราต้อง Input เข้าไป เพราะว่าทั้งเป็นหัวหน้างานทั้งเป็นเจ้าของกิจการอะไรต่างๆ เนี่ย ถ้าเรามีประสบการณ์มีความรู้มากๆที่เรา Input เข้าไปเนี่ย เวลาเรามีปัญหาอะไรต่างๆ ปัญหางานปัญหาอะไรต่างๆ รอบตัวเราเนี่ย เราสามารถนำออกมาใช้ ก็คือการ output ออกมาใช้ในการปฏิบัติของเรา แล้วเราก็จะมีประสบการณ์มีความรู้ input เข้าไปอีกทีนึง ทีนี้ก็เป็น input ให้ ลูกน้องให้ทีมงานเราฟัง คือถ่ายทอดความรู้ให้ทีมงานเราฟัง เขาจะได้เอาความรู้เราเนี่ยไปปฏิบัติต่อได้ ตามวัตถุประสงค์ที่เราต้องการได้ จนเกิดผลลัพธ์ขึ้นมา ประสบผลสำเร็จขึ้นมา นั่นก็เท่ากับว่าก็คือ Input เท่ากับ Output เป็นสิ่งที่ควรทำของทุกองค์กร CEO เกริกพลสอนสร้างแบรนด์ตัวตน